รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่อิงกี้อีกแล้วนะคะ ในรายการจิ๊กซอว์ต่อฝันค่ะ รายการของเราเนี่ยทุกๆครั้งจะพาทุกคนไปรู้จักอาชีพใหม่ๆที่น่าสนใจ แล้ววันนี้ก็ถึงคิวของอาชีพนี้ค่ะแอบใบ้นิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าอาชีพนี้เนี่ยต้องใช้ทักษะในการสืบสวนสอบสวนด้วยทายถูกไหมคะว่าคืออาชีพอะไรพี่อิงกี้เฉลยเลยแล้วกันนะคะ อาชีพนี้คืออาชีพนักระบาดวิทยานั่นเอง เอ๊ว่าแต่ทำไมอาชีพนี้ต้องใช้ทักษะในการสืบสวนสอบสวนด้วย เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
นักระบาดวิทยากลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับการหาสาเหตุของโรคต่างๆ เพื่อระบุให้ได้ว่าโรคเหล่านั้นแพร่กระจายได้อย่างไร หาวิธีควบคุมและป้องกันไม่ให้โรคนั้นลุกลาม และท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ข้อเสนอแนะในการเสริมสร้างสุขภาพประชาชนต่อไป ซึ่งในปัจจุบันนักระบาดวิทยาก็สังกัดอยู่ในหลากหลายหน่วยงานนะครับ อย่างเช่น กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาล สถาบันการศึกษา หรือแม้กระทั่งองค์การระหว่างประเทศครับ และเช่นเคยครับวันนี้ พี่อิงกี้ของเราก็มาพร้อมกับเจ้าของความฝันทั้งสามคน นั่นก็คือ น้องลานา สาวน้อยหน้ามึนอายุเก้าขวบ น้องอัสติน หนุ่มน้อยแสนนุ่มนวลอายุสิบขวบ และน้องลียา พี่ใหญ่สายหวานอายุสิบเอ็ดขวบ ไปหาคำตอบกันสิว่าทำไมสามซ่าของเราถึงอยากเป็นนักระบาดวิทยา
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาเจอเจ้าของความฝันทั้งสามคนแล้ว น้องลียา น้องอัสติน แล้วก็น้องลานาค่ะ ว่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่อยากรู้มากเลยว่า เราไปรู้จักอาชีพนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพที่ทุกคนรู้จักอ่ะ
ตอนช่วงโควิดระบาดหนูติดโควิดค่ะ
อืม
แม่หนูก็เล่าให้ฟังว่าจะต้องหาวิธีการรักษายังไง มีวิธีการยังไงค่ะ แล้วก็แนะนำอาชีพนักระบาดวิทยา
อืม แล้วน้องอัสตินล่ะครับ
ช่วงนั้นก็มีโควิด โควิดอ่ะมันเป็นเชื้อโรค แม่ก็เลยเปิดรายการอะไรให้ดู หนูก็เลยเห็นเขาพูดเกี่ยวกับนักระบาดวิทยาครับ
อ๋อ ได้ยินจากในข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วน้องลานาล่ะคะรู้จักอาชีพนี้ได้ไงเอ่ย
ตอนช่วงโควิดอ่ายายหนูจะชอบดูทีวีค่ะ แล้วก็มันมันจะมีช่วงหนึ่งที่ข่าวบอกว่าเอ่อนักระบาดวิทยา จะกำจัดโควิดค่ะ
อ่า
หนูได้ยินหนูก็เลยเกิดสนใจค่ะ ก็เลยเลยรู้จัก
อืม แล้วแล้วทำไมเราสามคนถึงอยากเป็นอาชีพนี้ล่ะคะ
เพราะว่าที่บ้านหนูก็มีผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็มีพ่อกับแม่ด้วย ซึ่งเวลาที่เขาป่วยทีนึงเนี่ยก็จะเป็นหนักค่ะ ก็เลยอยากจะหาวิธีการหรือแนวทางในการป้องกันค่ะ
อืม
ที่ผมอยากเป็นนักระบาดวิทยา เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ แล้วก็รู้วิธีการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้โรคแพร่กระจายไปสู่คนอื่นครับ
อ๋อคืออยากแบบว่าดูแลเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกคนบนโลกเลยค่ะ
หนูอยากปกป้องทุกคนบนโลก ไม่อยากให้ทุกคนเป็นโรคที่อันตรายอย่างเช่นโควิดค่ะ
อ่าไม่อยากให้มีแบบนั้นอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื ม
ต้องยอมรับเลยนะครับ ช่วงที่โควิดระบาด ได้สร้างความเสียหายต่อสุขภาพโดยรวมของพวกเราอย่างมาก แต่ก็ทำให้เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพใหม่ๆตลอดเวลาเช่นกัน เหมือนที่น้องๆทั้งสามคนของเราได้รู้จักกับอาชีพที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างนักระบาดวิทยานั่นเองครับ
ว่าแต่พอพูดถึงอาชีพนักระบาดวิทยาเราทั้งสามคนคิดว่าเราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะเป็นนักระบาดวิทยาได้
อ่าหนูคิดว่า น่าจะต้องมีความสามัคคีค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปหาโรคต่างๆ
อืม
เพื่อที่จะป้องกันเนี่ย คิดว่าน่าจะทำคนเดียวไม่ได้ น่าจะต้องทำเป็นทีมค่ะ
อืมเหมือนที่เรามาเป็นทีมวันนี้ใช่ไหม อืม
แล้วก็น่าจะต้องมีแบบว่าความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆด้วยค่ะ
ส่วนผมคิดว่านักระบาดวิทยาอาจจะต้องมีฉลาดมากๆ แล้วก็ต้องมี ไอ คิว สูงด้วยครับ
อื ม คือต้องเป็นคนเรียนเก่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจะได้ผสมยาอะไรได้ครับ
อ๋อแปลว่ายาเราก็ต้องผสมเองด้วยถูกไหม
ถูกครับ
ต้องเป็นคนที่รอบคอบกับทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
คือเหมือนแบบว่าเป็นอยู่ในห้องแลบอย่างนี้เลยไหมใส่แว่นใส่เสื้อกาวสีขาวอย่างนี้เลยเหรอ แล้วแล้วเราสามคนน่ะมั่นใจแค่ไหนว่าเราจะสามารถเป็นนักระบาดวิทยาได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยอีกสองเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
เดี๋ยวมาเรียนรู้วันนี้ค่ะ
<laughs>
เดอะแก๊งนักระบาดวิทยาตัวน้อยของเรา น่าจะตื่นเต้นทีเดียวเลยล่ะครับ ที่จะได้เจอกับพี่ๆนักระบาดตัวจริง เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสามคนจะได้ความรู้อะไรกลับบ้านไปบ้าง กับช่วง เปิดความรู้สู่อาชีพในฝัน
น้องๆค่ะนี่คือพี่หมอเต้ยกับพี่หมอเอิญค่ะสวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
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 พี่หมอเต้ยพี่หมอเอิญค่ะ นี่คือน้องๆที่อยากจะเป็นนักระบาดวิทยารุ่นต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือพี่หมอเต้ยและพี่หมอเอิญนักระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่แก๊งสามซ่าของเราจะมาขอความรู้ในวันนี้ครับซึ่งทั้งสามคนก็ได้เล่าให้คุณหมอทั้งสองฟังว่านักระบาดวิทยาในความคิดของพวกเขาคืออะไรแต่มันจะถูกต้องหรือไม่ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณโควิดและกันที่ทำให้ภาพของนักระบาดวิทยามันชัดเจนมากขึ้น หลักๆเนี่ยนักระบาดวิทยาต้องบอกว่าเราทำเอ่อด้านป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลเนาะแต่รวมถึงในชุมชนด้วย แล้วก็รวมถึงพวกข่าวที่เกี่ยวกับโรคภัยต่างๆ ที่ต้องให้ประชาชนรับรู้ตั้งแต่การป้องกันก่อนติดเชื้อ หรือว่าการติดโรคแล้วทำยังไง หรือการปฏิบัติตัวในชุมชนในครอบครัวควรจะป้องกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการเยียวยาเนี่ยทั้งหมดที่สามคนตอบเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมแต่อาจจะต้องเอามาต่อจิ๊กซอว์กันให้ครบทุกอันเนาะ
จิ๊กซอว์คืออะไรคะ
ซอก็ชื่อรายการเลย
แหมแหมช็อต feel ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเลยครับน้องลันนาสมกับเป็นสาวน้อยหน้ามึนจริงๆเลยนะครับ
จริงๆถ้าเพิ่มเติมนิดนึงก็คือถ้าพูดให้สนุกสนุกเนาะนักระบาดวิทยาเราเหมือนนักสืบครับเคยดูโคนันไหมปกติอย่างโคนันนี่เขาสืบจากคดีใช่ไหมครับแต่ว่านักระบาดวิทยาเนี่ยเราสืบจากโรคและภัยสุขภาพ
จากคุณหมอไงจะกลายเป็นนักสืบกันล่ะครับเนี่ย
สืบจากโรคว่าเอ๊ะโรคมันอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับหรือว่าโรคมันแพร่ไปที่ไหนแล้วก็สาเหตุของโรคมันคืออะไรเราจะแก้มันยังไงอันนี้ก็คือหัวใจของนักระบาดวิทยานะ
อ๋อ
อืมเมื่อกี้ระหว่างทางนี่มีการคุยมากันด้วย
ครับ
คิดว่ามีโรคอะไรบ้างที่นักระบาดวิทยาเขาเอาไปสืบได้
โควิด
โควิดอ่ะ
ชัด
ค่ะละ
โรคติดต่อ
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 โอ้โห ตายเลย
หมดหรือยังมีเพื่อนแย่งตอบไปหมดแล้ว
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อ้า
อ่าถูกไหมคะ
วโอ้โหคนละโรคคนละโรคเลยเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องเลยจริงๆเราทำทั้งโรคติดต่อเนาะอย่างที่น้องๆได้เล่ามาอย่างโควิดโรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคติดต่ออีกหลายโรคเลยรวมถึงโรคไม่ติดต่อเราก็ดูแลด้วยเหมือนกัน
แล้วพวกโรคไม่ติดต่อมีอะไรมั่งครับ
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเคยเห็นอุบัติเหตุจราจรไหมครับอย่างเช่นรถคว่ำหรือว่าสี่แยกบางสี่แยกที่เกิดเหตุบ่อยๆพวกเราเองก็สืบเหมือนกันครับว่า เฮ้ยจุดไหนที่เป็นจุดความเสี่ยงเราก็มีการประสานงานทำงานร่วมกับทางตำรวจจราจรนะครับรวมถึงทีมทางหลวงเพื่อแก้ปัญหาในกรณีแบบนี้เหมือนกันครับผม ใช่
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่แค่โรคระบาดโรคติดต่อแต่ว่าอย่างความเฮี้ยนตามแยก
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
ความเฮี้ยนตามแยกเราก็ต้องจัดการครับผม
ทำแยก ใช่
ฮะเป็นคุณหมอนักระบาดเนี่ยต้องเป็นนักสืบความเฮี้ยนด้วยล่ะครับพี่ คิดแล้วก็ขนลุกอยู่นะครับเฮ้ย
ต้องเรียกว่าอะไรก็ตามที่เป็นโรคและภัยทางสุขภาพ อย่างรถชนก็เป็นเรื่องของภัยทางสุขภาพ เพราะอาจจะมีบาดเจ็บจากการรถชน อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดภัยต่อสุขภาพ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่นักระบาดวิทยาต้องเข้าไปควบคุมแล้วก็จัดการเหมือนกันค่ะ
อื
ใช่เพิ่มเติมนิดนึงก็คือนักระบาดวิทยาเนี่ยคุณสมบัติสำคัญก็คือต้องเอาตัวลงไปอยู่กลางปัญหาตลอดเวลานะครับ
ม หมายถึงต้องเข้าไปติดเชื้อไหมคะ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นแต่ว่าเวลามันเกิดเหตุเกิดภัยขึ้นมาอย่างเช่นเกิดการระบาดของโรคอย่างโควิดที่เราได้เห็นกันหรือว่ามีภัยจราจรอย่างที่บอกมีเหตุการณ์ผิดปกติบ่อยๆเนี่ยนักระบาดวิทยาก็จะเอาตัวเข้าไปอยู่กลางปัญหาแล้วก็พยายามคิดเหมือนโคนันเนาะหาว่าสาเหตุคือแล้วเราจะแก้มันยังไงอันนี้ก็จะเป็นคุณลักษณะของนักระบาดนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับผม
ได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับว่านักระบาดวิทยาเป็นยังไงมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างในตอนหน้าเราจะพาน้องๆทุกคนไปฟังประสบการณ์สอบสวนโรคแบบฉบับนักระบาดวิทยากันสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ